ย้อนกลับไปในวันเมื่อตอนที่ฉันนั้นเป็นเด็กมีเรื่องราวกับสิ่งต่างๆที่ผ่านมามากมาย ทั้งดีและร้ายปะปนสับสนวกวนวุ่นวายตามกาลเวลา ล่วงเลยผ่านไปผ่านวันผ่านไปตามเข็มนาฬิกาสายลมโชยพัดมาได้กลิ่นไอของความรู้สึกที่เคยสัมผัสที่เคยได้ลองได้มองได้เห็นได้แตะมันอยู่ทุกวันอยู่ทุกคืน ในกล่องบรรทุกความทรงจำ
ในโอกาสที่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กำลังจะสำเร็จการศึกษา การศึกษาภาคบังคับ และการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนพุทธิรังสีพิบูลผู้อำนวยการขอให้นักเรียนได้นำความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ที่นักเรียนได้รับการศึกษาจากโรงเรียนพุทธิรังสีพิบูลให้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มเปี่ยม ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า ลูกพุทธิประพฤติดีมีความรู้คู่คุณธรรม
ยินดีกับนักเรียนม.3 และม.6 ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษา ในปีการศึกษานี้นะครับ ก็พวกเราก็จะกลายเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนพุทธิรังสีพิบูล สำหรับนักเรียนระดับชั้นม.6 นะครับใครที่ตั้งใจที่จะเข้าศึกษาต่อนะครับครูก็ขออำนวยอวยพรให้ได้สถานศึกษาที่เราตั้งใจส่วนนักเรียนม.3 ถ้าจะศึกษาต่อที่โรงเรียนพุทธิเราก็ยินดีต้อนรับนะครับหรือนักเรียนมีความสนใจที่จะศึกษาต่อในสถานที่อื่นครูก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วพวกเราเนี่ยก็จะ กลายเป็นศิษย์เก่านะครับโดยที่พวกเราก็จะกลับมาพบกันอีกในวาระต่อๆไปนะครับได้กลับมา เยี่ยมชมโรงเรียนมาดูแลโรงเรียนมาพัฒนาโรงเรียนร่วมกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณครับ
ขอให้นักเรียนที่จบปีการศึกษา 2566 นี้ ไม่ว่าจะเป็นม.3 หรือม.6 ขอให้นักเรียนมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และขอให้ได้รับการศึกษาต่อ ตามที่ตัวเองต้องการและใฝ่ฝันไว้ สุดท้ายนี้รองขอฝากตรงนี้ให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ
ก็เดินทางมาถึง วันสุดท้ายนะครับที่นักเรียนม.3 ม.6 จะจบการศึกษานะครับเดินทางมาอีกก้าวหนึ่งของความสำเร็จนะครับแต่ในอีกชีวิตวันข้างหน้านักเรียนจะต้องไปอีกหลายก้าวนะครับ และจะต้องเพียบพร้อม ทั้งความรู้ ทั้งกำลังกายกำลังใจนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆของม.3 ม.6 นะครับพุทธิรังสีพิบูลนะครับ
ประสบสุขสมใจในทุกสิ่ง ประเสริฐยิ่งไร้ทุกข์สุขหรรษา ประสบโชคไร้โรคโรคยา สมอุราทุกสิ่งสรรนิรันดร์เทอญ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะ